สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับ แผงจรพระเครื่องนะครับในชุดรับเย็นของเรานะครับ องค์ละ300 บาท อีกเช่นเคยครับพี่นะครับในหน้าร้านที่ต้องใช้คำว่า รักและสวยแน่นอนนะครับในชุดนี้นะพี่นะนะครับลองเข้ามารับชมดูพี่นะครับใครเข้ามารับชมแล้วฝากกดถูกใจในคลิปนี้ไว้ด้วยนะพี่นะไว้เป็นกำลังใจกันนะครับช่องทางการติดต่อขึ้นไว้แต่เริ่มต้นเลยพี่นะครับโทรเข้ามาหาผมได้เลยนะครับพี่ๆลองดูนะ ในหน้าพระชุดนี้นะครับไม่ใช่พระย่อยนะครับ พระหลักนะครับลองเข้ามารับชมดูพี่นะครับเริ่มต้นรายการแรกเลยแล้วกันนะครับรายการแรกนะครับเอาเป็น เตารีดเลยพี่แนวเตารีดหลวงปู่ทวดเนื้อเหลืองหล่อวัดเนื้อสวยเลยพี่นี่เนื้อสวยคาบตะกันเดิมๆนะพี่ร่องรอยการหล่อโบราณครับพี่นะครับเดิมๆนะ นี่คือเนื้อเหลืองหล่อวัด โอ้โหพี่ตะไบก็กินใจแล้วอ่ะนะพี่จ๋าตะไบก็กินใจแล้วอ่ะ ดูดิ300 บาท นะครับ300แล้วก็องค์นี้ซุ้มกอครับพี่นะครับนะองค์นี้จะเป็นพระพิมพ์ประธานพรนะครับยกมือขึ้นหนึ่งข้าง นะครับพี่ยกมือขึ้นหนึ่งข้างนะครับเนื้อนี่เขาเรียกว่าออกแร่มะขามไปนะครับพี่จ๋าเนื้อนี่ออกแร่มะขามเลยพี่นะครับงามจับใจเหลือเกิน300 บาท นะครับขุดสระปูเผือกอันนี้ดูง่ายพี่ขุดสระเล็กนะครับดูง่ายสบายตานะครับพี่ดูเนื้อเลยไหมขุดสระเล็กหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว300 บาท นะครับขุดสระเล็กนะพี่นะนะครับแล้วก็เหรียญนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะครับเหรียญหลวงพ่อจงเป็นเหรียญรูปทรงเสมาครับพี่ตัดห่วงเลี่ยมทอง นะครับตัดห่วงเลี่ยมทองนะหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก เห็นไหมหลวงพ่อจงครับพี่แนวหลังสิง300 บาท นะครับห้าเหลี่ยมนะครับองค์นี้จะเป็นวัดสุทัศน์แนวห้าเหลี่ยมครับพี่ห้าเหลี่ยมดูง่ายแนวห้าเหลี่ยมดูง่ายและได้เดิมเลยล่ะนะครับเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์ครับพี่นะครับเป็นพระชัยครึ่งซีกเป็นพิมพ์ห้าเหลี่ยมเนี่ยรอยช่อพี่ดูดิโหเดิมๆเลยพี่แนวราคาแบบเบานะ300 บาท นะครับปู่สุขปากคลองมะขามเท่านะครับหลวงปู่สุขนะพี่นะปากคลองมะขามเท่าดูง่ายสบายตานะครับเป็นเนื้อชินตะกั่วรอยจานเห็นไหมเอียงให้ดูรอยจานเนี่ย300นะครับพี่ว่าไงราคาแบบโอ้โหพี่เอ้ยนับกินใจอ่ะ300 บาท นะครับ300แล้วก็องค์นี้เป็น จริงๆเลยเป็นของนะครับนะจริงๆเลยอ่ะพี่จ๋านะครับนะเป็นของ เขาเรียกอะไรเจ้าคุณศรีสนเนาะวัดสุทัศน์ครับพี่นะโบสถ์พราหมณ์นะโบสถ์พราหมณ์เนาะ สุดจริงพี่ โบสถ์พราหมณ์นะโบสถ์พราหมณ์นี่สุดจริงเอา300โบสถ์พราหมณ์ นะโบสถ์พราหมณ์300 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้หลวงปู่สวง นะครับองค์นี้พี่น้ำหลวงปู่สวงครับพี่นะครับรุ่นหนึ่งนะพี่จ๋ารุ่นหนึ่ง เทวดาเล่นดินนะครับนะเทวดาเล่นดินนะ300 บาทนะครับหลวงปู่สวงครับพี่นะครับเทวดาเล่นดิน เอา300 บาท นะครับ300แล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับสำหรับองค์นี้จะเป็นพระพรหม นะครับเป็นพระพรหมก็พี่ดูการปั๊มการกระแทกเนี่ย นะครับพี่ลองดูนะการปั๊มการกระแทกนะครับ อันนี้เป็นโล่แนวนะเป็นโล่แนวพระพรหม เอา300แนวพระพรหมอ่ะโอ้โหพี่ราคานี้ไม่ได้มีบ่อยๆแนวราคานี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับแล้วก็องค์นี้เป็นผงสุพรรณนะครับผงสวยมากนี่ผงสุพรรณเนี่ยทองเดิมๆเลยพี่นะครับนะทองที่ปิดมานี่เดิมๆเลยนะพระผงสุพรรณ สวยงามตาพี่ นะครับพี่สวยงามตาครับพี่ผงสุพรรณนะ300 บาท นะครับพระผงสุพรรณสมเด็จกับพี่นะครับเป็นสมเด็จชินบัญชร เนี่ยพี่ๆลองดูดินะครับเป็นพระสมเด็จชินบัญชร นะครับสวยกว่านี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับไม่มีอีกแล้วล่ะถ้าสวยกว่านี้นะครับสมเด็จชินบัญชรพระคาถานี่บอกคำเดียวเลยว่าเด้งดึงนะครับเด้งดึงเลยนะพระคาถาสุดๆจริงๆครับพี่นะครับผมเอา300นะครับมาพร้อมกับ กรอบทองไมคอนนะครับเอาไป300 บาท นะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้พี่นะหลวงพ่อบันแหลมหล่อโบราณครับพี่นะครับหล่อโบราณนี่ครับแต่การร่องรอยการหล่อยังอยู่เลย พ่อบันแหลมนะ เนี่ยดูดิเป็นแท่ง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 เลย300 บาทนะครับพ่อบันแหลม หล่อโบราณครับพี่นับนารายทรงปืนนะครับเป็นเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อทองเหลืองหล่อโบราณนะ นับนารายทรงปืน โอ้โหพี่เอ้ย สุดจริงๆนะครับสุดจริงๆครับพี่นารายทรงปืน สวยเดิมธรรมชาติ นารายทรงปืนเอา300บาทนะครับแล้วก็อีกหนึ่งองค์นะครับองค์นี้เป็นหลวงพ่อเอมนะครับหลวงพ่อเอมคลองโป่งสุโขทัยครับพี่นะครับเป็นรูปหล่อลอยองค์นะครับหลวงพ่อเอมนะคลองโป่งสุโขทัย เอา300 บาทในยามเย็นครับพี่นะครับต้อนรับฝนตกซะหน่อยนะครับ300เท่านั้นที่เขย่าใจนะครับแล้วก็องค์นี้นะครับหลวงพ่อศรีสวรรค์ครับพี่นะครับหลวงปู่สุขเสกนะ ดูเนื้อได้เลยพี่นะครับดูเนื้อดูเส้นสายรายยันนะครับผมเอา300 300แล้วก็พระรอดนะพี่นะพระรอดกุอุโมงค์นะครับดูง่ายสบายตาดีจังเลยพี่พระรอดนะกรุอุโมงค์ดูง่ายๆได้เดิมๆด้วยพี่เอา300นะพระรอดกรุอุโมงค์300 บาท นะครับหลวงปู่ทวดเนื้อเมฆพัดนะครับนะเนื้อแห้งเนื้อเก่าแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับพี่จ๋าเนื้อแห้งเนื้อเก่าแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะ เอา300 บาท นะครับองค์นี้นะ300นะครับ300แล้วก็องค์นี้เป็นเขาเรียกว่า ยันยุ่งในพี่นานะครับสมเด็จโตพี่ยันยุ่งในพี่นา เป็นเนื้อพระสมเด็จเลย นะครับพี่เป็นเนื้อพระสมเด็จเลยพี่ เอา300 บาทนะครับ แล้วก็องค์นี้หลวงพ่อขำนะครับน้ำหลวงพ่อขำพี่พ่อขำวัดแก้วอะไรประมาณนี้ป่ะดูดิ โอ้โหพระปิตานะครับอันนี้จริงๆอ่ะคือพระเขาเดิมมาก เนี่ย300 บาทนะครับพ่อขำวัดแก้วเอาไป300 300แล้วก็องค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็นคูสลอด นะครับคูสลอดนี่คือเราได้เนื้อสวย เราได้เนื้อเดิมและเราได้เนื้อที่เป็นธรรมชาตินะครับคูสลอดนะ เราได้เนื้อที่มีความเป็นธรรมชาตินะครับ300 บาทนะครับคูสลอด นะครับคูสลอดเป็นพระที่น่าใช้นะครับน่าใช้พุทธคุณครับพี่แล้วก็องค์นี้เป็น หลวงพ่ออะไรนะ พระชยาภิวัฒน์เนี่ยนะครับ อันนี้สุราษฎร์นะพระสุราษฎร์นะ พระบรมธาตุชยา อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเป็นพระอาจจะเป็นพื้นที่พี่ๆก็ได้นะเอา300นะครับก็ได้มาแบบนี้พี่นะครับได้มาเราก็จัดให้เลยนะครับพี่ๆจ๋าได้มาเราก็จัดให้เลยพี่นะครับเราก็องค์นี้เป็นผงน้ำมัน เนี่ยผงน้ำมันแบบโพย้อยๆนะด้านหลังก็จะเป็นตัวยันแบบเนี้ย อันนี้น่าจะอยู่ในกรอบนะครับในส่วนตัวนะคิดว่าน่าจะอยู่ในกรอบอะ เอา300 บาท นะครับแล้วก็องค์นี้ องค์นี้จะเป็นพระครูอรุณนะครับ2493นะพระครูอรุณกิจโกศล นะครับพี่ๆพระครูอรุณกิจโกศล จัดได้ต้องจัดนะครับราคานี้นะจัดได้ต้องจัดเอา300 บาทนะครับพระลีลาสองหน้า สองหน้านี้ต้องใช้ว่าเป็นเนื้อชินนะเนื้อชินที่มีความสวย เนี่ยพี่พระลีลาสองหน้าเนื้อชินคือดูง่ายเลย แนวแบบนี้พระแท้ดูง่ายอยู่แล้วพี่เนี่ยใช่ไหมแบบนี้พระดูง่ายอยู่แล้วพี่แนวพระเนื้อชินนะพี่ดาวเป็นพระลีลาอาจจะเป็นของสุพรรณบุรีหรือเปล่า เอา300 บาท นะครับอันนี้จะเป็นหลวงปู่ดีวัดพระรูปนะครับขุนแผนไข่ผาซีครับพี่แต่เป็นพิมพ์เล็กนะขุนแผนไข่ผาซี น่าจะเป็นวัดพระรูปนะหลวงปู่ดีวัดพระรูป เอา300 บาทนะครับพอดีวัดพระรูปแล้วก็องค์นี้ หลวงพ่อพรหมนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคพี่นะครับเนื้อตะกั่วนะพี่ดานะครับเข่ากว้างหลังเต็ม นะครับพี่เข่ากว้างหลังเต็มครับพี่นะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค นะครับพี่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะ เอาไป300 บาทนะครับเข่ากว้างหลังเต็มเก่ามากนะครับเก่าจริงๆพี่นะวันนี้เป็นหลวงพ่อคูณ นะครับหลวงพ่อคูณนี่เส้นขนแมวนี่พื้นนี่พรึบเลยนะนะครับหลวงพ่อคูณนี่เป็นปี12ใช่ไหมเนี่ย12ครับพี่นะแล้วพี่ดูเส้นขนแมวที่วิ่งเดี๋ย เห็นไหมพี่นะพี่ดูเส้นขนแมวที่วิ่งนี่นะครับหลวงพ่อคูณนะ หลวงพ่อคูณผมเอา300 บาทนะครับหลวงพ่อคูณหลวงปู่ยิ้มครับพี่แนวปู่ยิ้มนี่เนื้อสวยเลยนะครับพี่ดูเนื้อขาวดิเห็นไหมหลวงปู่ยิ้มไม่ใช่เนื้อธรรมดานะครับนะเนื้อสวยเลยพี่นะหลวงปู่ยิ้ม ปู่ยิ้มผมเอา300 บาทนะครับหลวงปู่ยิ้มครับพี่300 บาทนะครับยันดวง นี่ก็พระได้สวยพี่นะครับอันนี้จะเป็นของหลวงพ่อสดนะพี่นะหลวงพ่อสดวัดปากน้ำเหรียญยันดวงครับพี่นะหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ2499นะ เอา300 บาท นะครับองค์นี้จะเป็นของโรงทอครับพี่นะครับพระนางพญากุโรงทอโอ้โหสวยจริงพี่ นะครับโอ้โหสวยจริงครับพี่นะครับโรงทอนะโรงทอ300 บาทแนวชินราชอินโดจีนนะครับพี่ใหญ่ชินราชอินโดจีน เนี่ยอินโดจีนครับพี่นะครับเนื้อนี่กระแสเนื้อนี่แบบ ปึกเลย นะเชียร์อินโดจีนนะครับกระแสเนื้อนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับชัดเจนอยู่แล้ว ชัดเจนและธรรมชาติ ชินราชอินโดจีนนะครับองค์นี้เอา300 บาทนะชีราอินโดจีนแล้วก็สมเด็จ100 ปีพี่เนี่ยสมเด็จ100 ปีวัดระฆัง ใช่ไหมหลังตายางอะพี่นะหลังตายางเป็นรูประฆังอะเนี่ยอย่างเงี้ยใช่100 ปีวัดระฆังไหม จะวัดไหนก็ได้พี่ถ้าแบบเนี้ยนะจะวัดไหนก็ได้ครับพี่นะถ้าเนื้อแบบนี้นะเนื้อแตกลายงาเลยอะ สวยเก่านะพี่นะสวยเก่าเดิม เอา300แนว300 บาทรูปหล่อหลวงพ่อเดิมครับพี่นะองค์นี้เป็นพิมพ์หนองหลวง หนองหลวงฐานสูงครับพี่ ดูกระแสโลหะได้เลยพี่นะครับดูร่องรอยตกแต่งและแทงตะไบนะและดูกระแสโลหะได้เลยพี่ หนองหลวงครับพี่ หนองหลวงเอา300 บาทนะครับรูปอันนี้จะเป็นเหรียญนะครับเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับอันนี้เป็นเหรียญต้องใช้คำว่า เป็นเหรียญแจกแม่ครัวไหมพี่ใช่ไหมเป็นเหรียญแจกแม่ครัวหรือเปล่าผมเอา300 บาท แนวเหรียญนี้นะ300ปุสุกปากคลองมะขามเท่าเนื้อแดงก็พี่พิมพ์รัศมีนะครับนะพิมพ์ทรงนะครับธรรมชาตินะครับพิมพ์ทรงและธรรมชาติชัดเจนมากเอา300 บาท นะครับจอบหลวงพ่อเงินครับพี่นะองค์นี้เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินบางคาน นะครับพี่จอบเล็กหลวงพ่อเงินบางคาน นี่300 บาท นะครับ300แล้วก็เหรียญข้าวหลามตัด นะครับเหรียญข้าวหลามตัดครับพี่นะหลวงปู่เอี่ยมนะครับข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมนะโอ้โหพี่พาดูง่ายมากเนี่ยดูดิข้าวหลามตัดแล้วเนื้อนี่แบบเขาเรียกอะไรเขาเรียกแดงมะขามเปียกเลยออกน้ำตาลออกแดงมะขามเปียกเลยนะเอา300เส้นรัศมีนี่ยิบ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 เลยพี่นะครับพระเปิมนะครับองค์นี้ก็สวย จริงๆเลยพระเปิมองค์นี้พี่นะกูดอนแก้วนี่สวยมากนะครับเนื้อแห้งเนื้อเก่าเนื้อธรรมชาติ นะครับพี่เนื้อแห้งเนื้อเก่าเนื้อเขาธรรมชาติอะนะครับพี่ดูความแกร่งเขาดิ ผมเอา300 บาทนะครับนะองค์นี้นะ300 บาทนะครับใครไวใครได้แล้วกันพี่นะครับองค์นี้ปีรันเนื้อขาวพิมพ์ปางปฐมเทศนานะครับนะปีรันเนื้อขาวอะพี่พิมพ์ปางปฐมเทศนานะครับสำหรับปีรันนี่เนื้อสวยมากเอา300 บาท นะครับองค์ต่อไปครับพี่นะครับพระหล่อโบราณนะครับองค์นี้เป็นพระหล่อซึ่งน่าจะเป็นของหลวงพ่ออะไรนะหลวงพ่อเคลือบวัดดงเสือเหลืองครับพี่นะครับหล่อโบราณนะหลวงพ่อเคลือบวัดดงเสือเหลือง เอา300 บาทนะครับพ่อเคลือบวัดดงเสือเหลืององค์นี้จะเป็นของหลวงพ่อและวัดแคปะใช่ไหม เนี่ยนะเป็นพระชัยครับพี่นะเป็นพระชัยพิมพ์สามเหลี่ยมหล่อโบราณกระแสเนื้อสวยมาก นะครับพี่กระแสเนื้อสวยมากนะครับถือว่าเปิดแบ่งปันแล้วกัน300 บาท นะครับอุปคุตอันนี้อุปคุตเนื้อสวยครับพี่นะครับอุปคุตนะดูเนื้อดิโอ้โหไง นะถือดอกบัวเนี่ยเป็นไงสุดๆนะครับสำริดด้วยนะ ทางเราไม่เคยขัดจัดให้ตลอดนะครับเนื้อสำริดแบบนี้นะทางเราไม่เคยขัดครับพี่จัดให้ตลอดนะ300 บาทนะครับอุปคุตแล้วก็หลวงพ่อเดิมครับพี่นะรุ่นเยพวงโอ้โหเนื้อเป็นไงนะร่องรอยการหล่อโบราณเนื้อเขาสวยมาก รุ่นยายพวงนะ เนี่ยครับพี่ๆรุ่นยายพวงเนื้อสวยเลยสวยแบบเขาเรียกสวยแบบธรรมชาติอะ เอา300 บาท เนี่ยครับแล้วก็องค์นี้อีกหนึ่งองค์ครับพี่นะหลวงพ่อแก้ว2459นะหลวงพ่อแก้วพี่เป็นเหรียญเก่าเลยพี่นะเก่าและเลี่ยมเดิมด้วยนะครับไม่ใช่ธรรมดานะเก่าและเลี่ยมเดิมด้วยนะหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย300 บาท นะครับหลวงปู่สุขกับพี่นะครับแข้งกระดกนะครับเข่ายกแข้งกระดกอะไรก็ได้นะครับนะคือพิมพ์นี้ไม่ได้พบเจอตามท้องสนามพระทั่วไปครับพี่นะครับนำมาจัดโปรโมชั่นให้พี่ๆสมาชิกของเรานะครับ300 บาท นะครับพระปิตาไม้แกะครับพี่นะครับอาจจะเป็นทางโอ้โหพี่ดูทองดีนะทองแบบบาดตาบาดใจผมเหลือเกินนะครับไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนนะครับสวยงามตามท้องเรื่อง อันนี้อุดด้วยพี่นะมีอุดครั่งด้วยนะครับไม่ใช่ธรรมดานะมีอุดครั่งด้วยผมเอา300 บาท นะครับเราก็รายการสุดท้ายและท้ายสุดกับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายวัดระฆังครับพี่แก่ตังอิ้วเนื้อสวยมากสมเด็จนะพี่นะครับดูดิวัดระฆังนะแก่ตังอิ้วเนื้อสวยมากผมเอา300 บาทนะครับเป็นรายการสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงเข้ามาหาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ